สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูมายากล illusion นะครับ ซึ่งคำว่า illusion แล้วจริงๆแล้วเป็นมายากลภาพลวงตา ที่ใหญ่มากๆนะครับ แต่วันนี้นะครับผมได้ย่อลงมาไว้ที่โต๊ะตัวนี้แล้ว ถ้าทุกคนพร้อมที่จะรับชมแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ไปครับมาดูกันเลย นี่นะครับผมจะ ทำการสุ่มผู้ชมออกมาหนึ่งคนนะครับ นี่ เราดูหน้าค่าตากันเลย นี่นะครับ ท่านผู้ชม ต่อไปนะครับนี่คือผู้ช่วยของผม สองคนที่ใส่ชุดสีแดงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ใส่ชุดผู้ช่วยเหมือนกันสีดำนะครับสองคน เดี๋ยวผมจะให้ผู้ช่วยของผมสแตนบายไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ ระหว่างกลางของผู้ช่วยของผมเลย แบบนี้ ไว้นี้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับผมจะแบ่งไพ่เป็นสองกองแบบนี้ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นกล่องสองกล่องแล้วกัน เราจะเอา ผู้ช่วยของผมกับคนดู มาไว้ที่กล่องใบนี้ก่อนนะครับ เข้าไปอยู่ในกล่องให้เรียบร้อยเลยแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะให้ผู้ช่วยชุดสีแดง มาสแตนบายเหมือนกัน ปิดกล่องไว้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ เป็นไปได้ไหมครับที่ผมจะ เอาตัว ท่านผู้ชมนะครับย้ายมาฝั่งนี้ เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ แต่วันนี้ผมจะทำให้คุณดู เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชม มาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมเบอร์2นะครับอยู่กับ ผู้ช่วยของผมที่ใส่ชุดสีแดงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่น่าเชื่อถูกไหมครับ ทีนี้นะครับผมจะ ให้ผู้ช่วยชุดสีแดงนะครับ ปล่อยตัวท่านผู้ชม กลับมาอยู่ที่นี่นะครับ กับผู้ช่วยที่ใส่ชุดสีดำ เรียบร้อยครับตอนนี้ ไม่อยู่แล้วนะครับ ผมจะเอาลังมารวมกันนะครับ แล้วก็ทำการ เปิดทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ ผู้ช่วยของผมที่ใส่ชุดสีดำจะยังอยู่กับ ท่านผู้ชมหรือเปล่า มาดูกัน ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ นี่ก็จบลงไปนะครับ เป็นมายากล illusion นะครับ เป็นการ ย้าย ที่นะครับ เป็นมายากลที่ ยากพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า ผมทำได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ